สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำปรับตัวลดลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่าหนึ่งสัปดาห์เนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของราคาน้ำมันนะคะที่ดิ่งลงอย่างหนักและการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าแต่ระดับสูงสุดในรอบ สิบหก เดือน ทั้งนี้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจากแรงหนุนในฐานะสกุลเงินปลอดภัยด้านเงินบาทนะคะตลอดทั้งสัปดาห์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด บาทถึง สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ทั้งนี้นะคะราคาทองคำมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์แม่มสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดวันนี้นะคะอ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาและก็เป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท เก้าสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสี่ และเป็นราคาของวันอาทิตย์และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ